สบายดี มาพบกับดาน้อย เวียงจันทน์อีกแล้วเนาะ มาเบิ่งสวนผักได้มื้อนี้ ผักบัวใบต้นนี้ได้ลกไปแล้วเนาะ นี่ยังจะสุมนี่ นี่ เขาจะลกไปอัน ไปกินเนาะ ไปใส่ของกิน ผักนี่ปลูกเอง ผักปลอดสารพิษเด้อพ่อพี่น้อง นี่ อึ๊บ ผลทางนั้นก็มีผัก ผักกาด ผักหยังเนาะ เขาจะเด็ดไปพอเขากิน อันนี้ก็พอแล้วมั้ง ใส่ของกินแรงเขามื้อนี้ พุ่น มันอ้วนอยู่ทางนั้น อันนี้ก็ผักกาด คล้ายผักกาดอ่าน ผักกาดขาว ผักกาดยอแล้วสูงเนาะ นี่ผักกาดส้ม ผักกาดส้มงามเลย ตัวนี้มันบ่งามน้องๆเพิ่นมาลกออกไปแน่ละ นี่ก็ผักกาด อันนี้มันเบี้ยอย่างน้อกำลังขึ้นผักซีบ่หอมป้อม น่าจะเป็นผักซีนะนี่ พุ่น นานผักบุ้งเขาทางนั้น สบายดี เก็บได้หลายสำเร็จแล้วลูก
เก็บเอ็มกิน
หาแต่เก็บเมื่อกี้นี้ อึ๊บ แน่นอนหลายๆสำเร็จแล้ว ใส่เบิ้งเก็บเป็นบ่
เก็บเป็ด
ใส่เอาตัวงามๆเบิ้ง ลกเอาทั้งห้างเลยว่ะ
แล้วเดี๋ยวบอกลกเอาทางนี้
แม่นว่ะ
แล้วเอาให้คุณโอ้
โอ้ อันนี้ อันนี้แม่ก็เก็บมา เอาใส่กระตาน้ำกันบ่
บัว
เอาไปลวกเนาะ ลูกมักลวกเด้แม่นบ่
แม่แหละ
นี่ผักกาดซอมเฮา นี่งามๆเลย เอาหน่อยเอาหลายส่ำใดนี่มื้อนี้น่ะ เอา
เอาเต็ม
เอายื้อเอา บ่หนาวอ่ะ
นก
ฮะ
บอ
บ่ เอา ลกเอา มีหน้าที่ลกเนาะ บ่แม่นมีหน้าที่ปลูก มื้อหน้าก็มาปลูกเสือดมแน่เด้อ ปลูกเสือดมไอ้สมเลย โอ้ ได้ทางนี้ได้ยังงามๆนะลูก
โอ้
นี่
โอ้ว้าว
ให้มันนุดว่าเพิ่นเก็บแล้วก็เพิ่นเก็บได้หน่อยได้หลายส่ำใด เด็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่เบิ่งดู ได้หลายบ่ พุ่นน่ะ ไป เดี๋ยวเราไปจัดเมนูอย่างอยู่ในครัวไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะ ไป เราเก็บผักมาก็ต้องล้างไว้พร้อมเนาะ หล่อนบ่เนาะ พุ่นน่ะ เอาฟิตฟิตเข้าไป <laughs> เอาทิ่มพร้อม ก็เฮ็ดดีๆงามๆไม่อ้วน มื้อนี้เขามีปลาน้อยเนาะ เมนูเฮาสิจัดมื้อนี้เป็นปลาน้อยปลาเสื่อม ผู้ดีขี่รถออกไปนอกแล้วเห็นกระเจ้าอ่าน ขายอยู่แคมทางเนี่ยหลายปลาเสื่อมแดแล้วก็ อันนี้ปลาอย่างปลากดเด้อนี่ ปลากดกับ ปลารดเนาะ ปลารด ปลาไหล โอ้เสียงหยังเฮาเฮ็ดหยังกินเซฟสมมื้อนี้ สิทอดบ่หรือว่าสิเฮ็ดหมกหม้อ เฮ็ดหมกหม้อเนาะกับลวกผักเนาะ จึงมีแนวจ้ำแนวจุ
จะปิดเพลงไหนแม่
ฟิตเอาแท้ <laughs> ฟิตเอาแท้ว่า เดี๋ยว พุ่นให้น้องสมเพิ่นครัว เอาขี้ออกตัวเอาขี้ออกพร้อมได้นี่ ต้มปลา ปลาใหม่ๆคือสิแม่นก็จะไปดูดหนองดูดสระมา เดี๋ยวครัวแล้วเรียบร้อย เราจึงมาเบิ่งกันเนาะ พุ่นแล้วระหว่างพักขนาดรอดแล้วบอก พุ่นเอาฟิตเข้าไป <laughs> ซัมซาเฮาทาเซฟสม ครัวป่าแล้วเฮาก็มาตำเครื่องที่เฮาสิไปเฮ็ดมกกันท่าเนาะมีหัวสิงไค กระเทียมกับบัวแดงหมักเผ็ดแล้วก็หมักแคนเนาะ เครื่องเฮาใส่มก เฮามีเท่านี้เนาะตำเลยปะนี้นะ ตำแรกๆเลยใส่หมักแคนนำมันจึงหอม ปลาเฮาก็คั่วเรียบร้อยเฮาจะนำไปล้างสะอาดเนาะ เฮาเฮ็ดเป็นโตแนวนี้เลย นี่ ตักเครื่องใส่ หอมบัวใบ ใส่หลายๆเลยเดี๋ยวมันก็ยุบเองเนาะเวลาเราไปเฮ็ดมกเฮ็ดขะแหนบ สิผักอีตู นี่อีตูบ้าน คนให้เข้ากัน มีปลาสะแยงนำได้นี่เนาะสมเนาะ แม่นบ่
อืมสองถุง
ปนกัน ปลาเสื่อมน้อย มีปลากดน้อยนำปลารดนำปลารดปลาลาดเนาะส่วนหลายคนจะว่า สูตรนี้นี่เขาจะบ่ใส่ปลาแดก เขาจะใส่อ่า แต่เกลือ นี่เกลือลงไป กับแป้งนัวเนาะ นัวแล้วนัวอีก ใส่เท่านี้ คนให้ก็เข้ากันเดี๋ยวเราจะนำใบตองมาห่อหมกหรือว่าจะเป็นขะแหนบเนาะเราไปปิ้งไฟหอมๆ
อยู่ว่ะ พอแล้ว พอว่ะ
ตักใส่ใบตอง
แล้วก็
<laughs> ให้หมกพอดีเนาะเลยหมกใหญ่หลาย บ่แม่นหมกเนาะก็จะเอิ้นขะแหนบเนาะแม่นบ่
คะแนน
ขะแหนบปลา มื้อนี้ดาเป็นคนถ่าย
ได้ละ เรื่องคนว่า
ให้น้องๆเพิ่นเป็นคนเฮ็ดให้กิน
ตอง เนาะ
เชฟสมเพิ่นเป็นคนปรุง ปรุงนำกันนี่แหละเนาะ อ๋อเฮ็ดเป็นขะแหนบเลย
ลั่นได้ด้วย
ลั่นได้บ่ล่ะใบตองเอาบ่สั่นพุ่นน่ะ พอดีสิ
อืม
อืม
เนี่ยพอเวลาสี่สิบเอ็ดสิบสอง
เรียบร้อย อืม เอาเจ้าใบตองมามัดหน่อยหนึ่งเนาะย่ามันไม้ เดี๋ยวให้น้องๆเพิ่น ห่อหมดหั่นเลยเนาะ ห่อหมดเรียบร้อยเราก็จะนำไปปิ้งไฟเฮ็ดไฟค่อยๆกัน พอได้จากมกนี่ได้จากขะแหนบสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเนาะเจ็ดกับเซฟสมเพิ่นกำลังห่อไปเอาไปปิ้งไฟกัน เราจะนำมาปิ้งไฟเนาะเฮ็ดไฟอันค่อยๆอย่าเฮ็ดไฟแห้งนะพ่อพี่น้องไหม้เลยแหละ เดี๋ยวบ่ได้กิน ปิ้งให้สุกให้หอมเดี๋ยวจักหน่อยปิ้งไปสักพักเขาจะมาพลิกกัน เบิ่งอันเชฟสมเพิ่นปิ้งเมื่อกี้นี้ อยากว่าไฟแห้งน้อยหนึ่งเนาะ หรือว่าเนาะใดผู้ดีบ่
ย่าเขาตองหน้าอยู่
ตองหนาอยู่เนาะ
มันสิฮอทางใน
ค่อยๆปิ้งไปปิ้งไปค่อยพลิก ปิ้งแล้วก็ปิ้งอีก
เฝ้าได้อยู่ยามนี้
<laughs> ยามหนาว นี่ พุ่นไฟอยากแห้งอีหลีตองจนสิไหม้ บ่มันสิไหม้แล้วไหม้อีหลี
ไม่ยังทางใน
เดี๋ยวค่อยๆปิ้งไปต่อไปเนาะ มาเบิ่งหมกเฮาขะแหนบปลาเฮาเป็นตาแซ่บบ่พ่อพี่น้อง มีลวกผัก พอดีมีปิ้งเสียงไห้น้ำเนาะมีแจ่วนี่ แจ่วเผ็ดแจ่วเพี้ยมีผักกับอีก มามาหามาตั้งกล้องกินข้าวซุ้มกันเนาะ สบายดีสบายดีเป็นทางการเนาะ มามากินข้าวน้ำกันพ่อพี่น้องมาทุกผู้ทุกคนเนาะ โอ้ยพี่น้องลุงป้าหน้าอา เบิ่งขะแหนบปลาเฮา หอมเฮาเฮ็ดจังซี่หอมใบตองแม่แบบ เฮ็ดหมกแล้วนี่เนาะเฮาบ่ได้นึ่งอีก หอมมะแขวนนำ กินคนเดียวมนุษย์อ้วนยังกินหมดละกับน้องๆลวกผักจ้ำแจ่ว ของคู่กันเนาะ ก้างมันก็อ่อนๆเพราะ ปลาไม่ได้ตัวใหญ่หลาย แซ่บ ถ้าใส่ตะเกียบกับแป้งนัวเนี่ยก็แซ่บไปอีกอย่าง ใส่ปลาแดกอะ จะเพิ่มรสชาติเข้มข้น เติมน้อยนึงเนาะ มาจิ้มปิ้งสองให้ ซอกบอลมันห้องให้ก่อนเด้อ อืม น้ำเจ้าเพี้ย ต้องกินคู่กับผักมันแซ่บจริงๆ อืมเบิ่งตัวปลานี่ ปลารส ปลารสปลารสหรือปลาลาดเนาะ จะหมดโตเลย ผักอะ สดๆใหม่ๆจากสวน มนุษย์ว่าเป็นคนเก็บมาให้ อืม แจ่วก็มีสองแจ่ว แจ่วเพียและแจ่วเผ็ดแดง เบิ่งปลาปลาเสื่อม มันจะคล้ายๆกับปลานางว่าปลาเสื่อม ครับ มันก็ชอบมันก็ชอบ แต่ว่า ปิ้งชิ้นนี้อากาศมันเย็น แต่มันจะกล้ามไว้ คลิปนี้ดากะ ที่กินให้เบิ้งเล็กๆน้อยๆพอ หอมปากหอมคอเนาะ พอให้อ่ะ มันก็แซ่บมันก็แซ่บ ยาเพียก็เข้มข้น ก็ผักก็สด เดี๋ยว คำส่งท้ายนี้ดาก็จะ ขอลาไปก่อนเนาะ ใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องดาน้อยเวียงจันทน์เด้อเมื่อทุกคู่ทุกคน เดี๋ยวขอลาไปก่อน จ้ำแจ่วก่อน สบายดี เอาไว้สั้นๆสำนี้นะคลิปนี้นะกินให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะ